นี้ตื่นมาหาลูกไม่เจอ ทำกับข้าวแล้วยินเสียงเจ้าเจ้าเจ้าเอ๊ะเด็กหายไปไหน เดี๋ยวมาดูกันเด็กหายไปไหน แอบดูแอบดู เสียงออกมาจากในห้องปลาครับ จ๊ะเอ๋
เอออะไรกันเนี่ย
แล้วเดี๋ยวพาตัวนั้นก็จิ๋วเหลวที่ ปลาขึ้นเราจะเห็นกระดูกมันเพราะว่ามันตัวใสมากอะ
พาแม่ไปดูที่ตัวไหนตัวไหนมากอะ
ตัวนี้ไงนี่นี่นี่
มองอะไร
หลิวหลิว
โอ้กระจิ๋วหลิวมันทำไมนะลูก
ตอนแรกเราไม่คิดจะมีใครอยู่อุยนั้นก็เลยเป่าแล้วมันก็หนีนนครับ แล้วนนก็เห็นหัวสีส้มใหญ่ของมันแล้วนนรู้ว่ามีปลาตัวเล็กอยู่ในนี้
อืมแม่ได้
เลยตั้งชื่อว่าเจ้ากระจิ๋วหลิว
อืม แล้วไม่เปิดพัดลมกันเหรอลูก อย่าไปตรงนั้นลูกเดี๋ยวเหยียบกระจก
ไม่เป็นไร
ไม่ถึงหรอกไม่ต้องไปเปิดหรอกมานี่ ดูปลาพ่อ เด็กพาชมฟาร์มครับ
นู่นบ่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เราเล่นกับลูกปลาสนุกมากเลยอ่างเนี่ย
เดี๋ยวอ่างนี้เหรอลูก อืม
พ่อปั่นอะไรนะ
ล้างถังมาดิ
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
สวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีครับแม่ครับ
ครับ